สวัสดีครับ ผมพี่ภูมินะครับ จากเพจรับทำโปรเจกต์นะครับ หายไปกันนานเลยนะครับสำหรับงานด้าน STM32 นะครับ คลิปที่ผมได้พูดไว้แล้วก็สอนไว้นะฮะก็จะเป็นการขั้นตอนที่ที่คลิปคลิปเก่านะครับ จะมีคลิปสอนการอัปโหลดโปรแกรมนะครับ ว่าทำอย่างไรนะฮะแต่ว่าเราไม่มีที่มาในการอธิบายแล้วเฮ้ยโค้ดไอตัวการที่เราจะเลือกบอร์ดโปรแกรม STM32 ได้นั้นน่ะ จะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ เพราะว่าปกติแล้วโปรแกรม Arduino IDE ของแต่ละคนเนี่ย เวลาเราเลือกบอร์ดก็จะพบว่าเลือกได้แค่นี้นะครับ เลือกได้แค่ Arduino นะครับ แล้วก็พวก Nodemcu ESP สามสิบสอง นะฮะ ตามวาระปัจจุบันเนาะนะฮะ ทีนี้ทำอย่างไรล่ะ เราถึงจะเลือก บอร์ด STM สามสิบสอง ได้นะครับ เพราะว่าบอร์ด STM สามสิบสอง นี้ เป็นบอร์ดที่ไม่ใช่ Arduino นะครับ เราจำเป็นจะต้องมีการติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ อย่างแรกเลยขั้นตอนนะครับ เรากดมาที่ตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็กด Board Manager นะครับ เราควรจะต้องติดตั้งนะครับ Arduino นะครับ สามสิบสอง บิต ARM Cortex ก่อนนะครับนี่ตรงนี้เลยนะฮะอย่างของผมก็จะติดตั้งไปแล้วนะครับ ก็จะมีคำว่า สามสิบสอง บิต ARM Cortex นะครับ ใครยังไม่ติดตั้งก็ ติดตั้งก่อนนะครับนี่นะครับ กด install ได้เลยนะฮะ จากนั้นนะครับอพอเราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยลองลองเราลองมาเช็คดู นะครับ <coughs> นี่นะระหว่างรอการเช็คนะ อ่าเราจะพบว่าบอร์ดของเราเอโปรแกรมเราก็จะสามารถที่จะเลือก Arduino รุ่น Duo ได้นะครับหนึ่งใน บอร์ด Arduino ที่มีชิป ARM นั่นก็คือตัว Arduino รุ่น Duo นะครับเนี่ยเราก็ต้องแต่จริงๆเราไม่ได้ใช้นะ แต่ว่าโปรแกรมเราควรจะมีไว้เพื่อให้รู้จักกับชิป ARM ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ไม่ต้องเลือกนะครับ ดูก่อนว่าเออมีหรือยังนะครับ จากนั้นนะครับเข้ามาที่ Google นะครับ พิมพ์ว่า STM สามสิบสอง Arduino GitHub เลยนะครับ <coughs> ซึ่งเขาก็จะมีผู้ผู้พัฒนาอยู่คนหนึ่งนะครับ เป็นฝรั่งนะครับ ชื่อคุณว่าชื่อว่าคุณโรเจอร์เนี่ยนะครับ เขาจะคอยอัปเดตนะครับ เพื่อให้โปรแกรม Arduino IDE เนี่ยสามารถที่จะเขียนโค้ดลงไปยังบอร์ด STM สามสิบสอง ได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันที่เขาพัฒนามาเนี่ยก็คือมี เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สี่ นะครับ ซึ่งก็จะแตกย่อยไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้รุ่นที่กำลังผมพูดถึงก็คือรุ่นนี้นะครับนี่รุ่นที่ผมเคยสอนเอาไว้นะฮะเป็นรุ่นชิปเล็กนะฮะ STM สามสิบสอง เอฟ หนึ่ง ศูนย์ สาม ซี แปด ที หก นะครับ อาจจะมีหลายตัว library นะครับ แต่ว่าผมขอเลือกใช้จากคุณโรเจอร์นะครับ ว่าผมติดตั้งติดตามเขามานานแล้วนะครับ เคยมีการอีเมลพูดคุยกันนานมากนะครับ สังเกตดูว่าคลิปนี้ที่ผมสอนตั้งแต่ สองพันสิบแปด ได้เลยสองช่วงนั้นเลยนะฮะ <coughs> โอเค ไม่รอช้านะครับ เราอัปโหลดได้เลยนะฮะ แล้วก็ดาวน์โหลดมานะครับ ขออนุญาตนะครับ ผมก็จะเอามาเก็บในพื้นที่ของผมนะครับ ในส่วนของตัวนะฮะเก็บไว้สักที่หนึ่งนะฮะเก็บไว้นะครับ T T T Y ผมก็สร้างโฟลเดอร์ผมเก็บไว้ก่อนนะมาพันนับไปก่อนนะครับ แล้วก็แตกไฟล์ขึ้นมา <coughs> นี่เราก็จะได้ Arduino เอ ที เอ็ม สามสิบสอง Master มาแล้วนะครับนี่เข้าไปก็จะมีแบบนี้นะ เราก็ copy ไว้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้ copy folder นี้นะฮะไปยังที่อยู่ของโปรแกรม Arduino ของคุณนะฮะ ผมเก็บไว้ใน Drive C นะครับ แล้วก็หาคำว่า hardware นะครับ แล้วก็วางไว้เลยครับในนี้นะฮะ continue นะครับก็จะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ เพราะว่า เอ ที เอ็ม สามสิบสอง เอฟ หนึ่ง เอฟ สี่ ก็มีหลายซีรีส์เนาะ คุณโรเจอร์เขาก็พัฒนามาอยู่เรื่อยๆนะครับ โอเค พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะต้องออกจากโปรแกรม Arduino ทุกหน้าก่อนนะฮะ เพื่อเป็นการรีเซ็ตนะครับ ของโปรแกรมให้หมดเลยนะฮะ มันจะได้ตื่นมาพร้อมกับบอร์ดใหม่ๆของมันนะฮะ แล้วผมก็เปิดเข้าอีกรอบหนึ่งนะครับ Arduino ครั้งแรกก็จะนานนิดหนึ่งอ่ะ นี่ลองมาเช็คดูซิว่ามีอะไรเพิ่มไหมนะครับ เลื่อนลงมานะครับ นี่มาแล้วครับ <coughs> เอฟ เอ็ม สามสิบสอง บอร์ดนะฮะ นี่ก็มีให้เลือกมีตั้งสองซีรีส์เนาะ เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สี่ นะครับ อ่า ทีนี้รุ่นที่เราใช้นะครับ เป็นรุ่นรุ่นไหน อ่ะลองดูใน Google ดูซิ เรา เอฟ หนึ่งศูนย์สาม เอส ซี แปด ที หก นะฮะ จะเป็นตระกูล C นะครับ ซี แปด ที หก เราก็เลือกรุ่นที่ตรงกันนะฮะ คือรุ่นซีรีส์ C นะฮะ รุ่นนี้นะครับนะก็สังเกตมุมขวามือพอเราเลือกถูกก็จะเป็น generic เอฟ หนึ่ง C แบบนี้นะครับ ลองเข้าไปดูอีกรอบนี้เขาก็จะมีให้เลือกย่อยอีกนะฮะว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ เป็น หกสิบสี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค นะครับ ซึ่งเราสามารถสังเกตได้จากชิปของตัวที่เราใช้นะครับนะผมขอเลือกเป็นอ่า หกสิบสี่ เค ก่อนเนาะอ่าแล้วก็เลือกตามนี้เลย config ตามเขาได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เวลาเลือกบอร์ดนะครับ ให้เราเลือกรุ่นนี้ถูกต้องแล้วนะครับ เป็น ยี่สิบสี่ เค แรม หกสิบสี่ เค นะครับ แต่ว่าเฉพาะของตรง upload method เนี่ยให้เราเลือกเป็น serial นะครับ เพราะว่าเราใช้โมดูลสีแดงๆใช่ไหม เอฟ ที สอง สาม สอง to serial เพิ่มนะ เราก็ต้องเลือกเป็น serial นะครับอ่าจากนั้นให้เราเลือกพอร์ตของเรานะ อ่าจากนั้นนะครับ เราจะมาลองเขียนโค้ดง่ายๆดูนะครับ serial begin นะเก้าพันหกร้อยนะฮะ แล้วก็อาจจะเป็น serial print ก็ได้นะครับ พิมพ์ตามผมได้เลยนะครับ hello ซึ่งการ burn โค้ดก็แนะนำให้ดูคลิป ตอนแรกนะครับ อันนี้คือถือว่าเป็นตอนที่สองนะฮะ มาเสริมเพิ่มความเข้าใจมากขึ้นนะครับ เพราะว่าคลิปนั้นก็มีคนดูเยอะนะ แต่ว่าก็ยังไงอ่ะ ไม่เข้าใจว่ามันต้องลงยังไงถึงจะเลือกบอร์ดนี้ได้ อันนี้เราไม่ได้สอนนะ นี่ผมขอมาเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ อ่ะสมมติว่าเราเขียนประมาณนี้นะครับ แล้วเราลอง burn โค้ดดูนะครับ ก่อนจะ burn โค้ดนะ เหมือนเดิมนะฮะ แบบคลิปก่อนหน้านี้คือกด shift ก่อนนะครับ แล้วก็ set boot ศูนย์เนี่ยบูทศูนย์ตรงบอร์ดเหลืองๆตรงเนี้ยนะครับนะพูดย้ำเติมนิดนึง ในส่วนของตรงเนี้ยมันจะมีบูทศูนย์มันจะมีผมเรียกว่า jumper นะ ให้เราเฉพาะไอตัวอันแรกอันบนเนี่ยให้เลือกไปที่หนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นหนึ่งศูนย์นะฮะหนึ่งศูนย์นะฮะ พอเราทำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเรากดปุ่ม reset ที่ตัว อี ดี เอ็ม สามสอง หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นก็ burn โค้ดนะครับดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในระหว่างรอการ burn โค้ดเนาะ เนื่องจากอาจารย์บางท่านเนี่ย ก็ เขาไม่ให้ใช้ Arduino เนาะเขาให้ใช้ เอ ที เอ็ม นะมาแล้ว เห็นไหมฮะก็จะเป็นไปตามที่เรา delay เลยนะครับนี่ hello good บง goodbye นะครับ แต่นะฮะกลับมาตรงนี้ต่อนะครับ พอมาทำงานได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ถ้าเราคิดว่าเราจะ ปล่อยมาแล้วพอแล้วเดี๋ยวเราจะใช้งานจริงนะครับ เราจะต้องมีการเซตไอตัวเนี่ยนะครับ เซตที่มันเป็นหนึ่งศูนย์ไปเนี่ยกลับไปเป็นศูนย์ศูนย์เหมือนเดิมด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะจำโค้ดไม่ได้นะครับ ขออนุญาตลองดูนะ แต่ห้ามกด reset นะตอนนี้ห้ามกดเลยนะ ผมจะลองจำเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป เป็นศูนย์ศูนย์เหมือนเดิมนะครับ สักครู่นะครับ ฟึบนี่เรียบร้อยแล้ว แล้วผมกด reset ได้เลย ทีนี้นี่ฮะ <coughs> ผมกด reset มันก็จะจำได้แล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเซตให้ burn โค้ดเราต้องเซตเป็นหนึ่งศูนย์นะฮะแค่นั้นเอง เฉพาะเวลา burn โค้ดอ่ะ burn เสร็จก็กลับมาเป็นศูนย์ศูนย์เหมือนเดิม นะครับ โอเคนี่ก็เป็นขั้นตอน test ง่ายๆนะครับผมขั้นขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรม นะฮะของ เอ ที เอ็ม สามสอง รุ่นนี้นั่นเองนะครับ